ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ทุกท่านทุกคนทุกหม่องทุกบอนทุกเพศทุกวัยทุกสาขาทุกอาชีพครับ มื้อนี้อันนั้นทั่วกับผ้า พ่อแม่เอ่ยน้องมาเบิ่งเอางัวคือเก่าล่ะพี่น้องนี่ครับนี่ ครับพิกัดมื้อนี้นะครับเนาะบ้านหนองคูร่องนะครับเนาะ ตำบลลอมค้อม อำเภอ พล จังหวัดขอนแก่นครับ พี่น้องเห็นแล้วอยากได้ถึกอกถึกใจ ถึกราคาถึกตา ทักมาครับเบอร์ผมขึ้นไปทาแล้วพี่น้องเบอร์ขึ้นไปทาเรียบร้อยนะครับเนาะ หรืออยากก็เบิ่งเอาตัวจริงครับนี่จังสี่นะครับเนาะก็มาได้นะครับเนาะ บ้านหนองคูรองนะครับตำบลลอมค้อมครับ อำเภอพลจังหวัดขอนแก่นครับมาเส้นทางก็ จากอำเภอพลไปอำเภอแว้งใหญ่แว้งน้อยนี่ครับเส้นทางเส้นนี้นะพี่น้องเนาะ ตรงมาเลยนะครับเนาะนี่ครับห่างจากพลกับประมาณ8 โล นะครับเนาะ อยู่ประมาณสำนี้ครับนะเอามานี่มาเบิ่ง กันว่าราคาส่ำใด มื้อนี้มีทั้งงัวไทย งัวบามันไทยน้อยไทยกลางก็มีนะครับมื้อนี้เนาะ ชาเล็กเห็นอยู่เห็นนี่ก็มีนะพี่น้องเนาะเอา มื้อนี้เป็นงัวของไอ้ คู่ต้นนะครับต้นฟาร์มเนาะ
ครับผม
บัดนี้ไปพอกับเพิ่นครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผม
มื้อนี้มีจักตัวจักแม่จักขู่จักคู่
มีอยู่สองโคมครับ
สองโคม
สองโคมแล้วก็สิเป็น สามแม่ทองครับ ครับผม
ตาแม่ท้อง
ครับผม
บัดนี้งัวไทยก็มีเนาะ
งัวไทยครับงัวไทยก็มีอาจจะซื้อสองอาจจะได้สามก็ได้ครับ
อาสิสองไอ้สามมีเอาเบิ่งเริ่มจากไสก่อน
พี่ก้อนก็ได้ครับ
เอาไปเบิ่งตัวนั้นก่อนนะเพื่อนเนาะเพิ่น
เท่าโบส
มาเบิ่งนี่ครับมื้อนี้เบิ่งทั้งคู่สะ โอ้บรรยากาศดีดีพี่น้องแต่ว่า ลมแห้งมื้อนี้ลมแห้งอาจจะเสียงลมสิวูวูวีนะครับเนาะเสียงลม นี่ครับคู่สาโอ้น้ำตาเย็นคัก อันนี้เป็นงัวไทยบ้านเฮาเด้เนาะแต่ว่าติดเครื่องเด้พี่น้อง
ครับผม โบสเบิดเลยครับ
งัวไทยตัวนี้ติดเต็มเลยบ่สิเป็นหูบ่สิเป็นดาก หน้าขาครับบ่ผูกฮอดเสียก
ครับ
ว่ามันขุ่นปล่อยเลยพะนะ
ปล่อยเลยครับ
นี่ครับนี่บัดนี้สิพาพี่น้องย่างเบิ่งเด้บัดนี้เอาแม่นี่เป็นงัวท้องบ่ครับ
งัวท้อง8 เดือนครับ
โอ้ท้อง8 เดือนแล้วเด้อพี่น้องบัดนี้ นี่ครับ นี่ละผลแห่งบ่ได้ผูกเข้ามัน <laughs> ต้องย่างเบิ่งเนาะ นี่กันเบิ่งกันน้ำปลา น้ำขอบคู่นี่นะครับปลาหญ้าปลานี่ครับกำลังเล่มหญ้าอยู่เนาะ ท้อง8 เดือนดิ
ท้อง8 เดือนครับผม
ท้องตัวใดเนาะในท้องเหรอ
ท้องอันโค้มตัวครับผม
โค้มตัวบัดนี้ลูกที่ใดในท้อง
ลูกสองครับผม
ลูกตัวที่สองเนาะความสูงอยู่
127ครับ
127ราคาเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
ราคาเปิดไว้ท้อง8 เดือนรับประกันท้อง36,500ครับ
36,500ครับเอาพี่น้องหลายคนถามหางัวไทยครับ บางคนก็ว่าบ่มีงัวไทยบ่งัวไทยแม่ลูกมีบ่งัวไทยทองบ่มีแล้วครับนี่พอแล้วนี่ รับประกันทองนะทีนี้เนาะ
รับประกันท้องครับ8 เดือนครับ
8 เดือน ครับบ่ได้ผูกเชือกมันหนึ่งทีครับ ว่ามันบ่อน หายบ่นั่นก็เลยผูก นั่นครับ เข้ากับไปไก่มันธรรมดาเนาะ นี่เป็นงัวไทยลูกที่สองในท้องเนาะ
ครับสิออกแล้วครับ
ไก่แล้วครับ8-9 เดือนอีก สิเข้าสิฮอดปีใหม่นี่ตัวเนาะสังเกตเบิ่งเนาะ
ครับผมนมลงเหรอครับ
นมลงแล้วเอาพี่น้องฉลองใส่ปีใหม่เด้อพี่น้องเด้อเอาครับวันนี้แม่นี่ผ่านไปครับราคาอยู่ที่
36,500ครับ
36,500นะพี่น้องเนาะเอาอยากได้ทักต่อนะครับงัวไทยเป็นหูบแต่ว่าติดดำมัดสมองในตัวนี้เนาะหางงาม เครื่องเพจดำครับหูดำขอบตาดำครับ ทับพ่อนอกเข้าไปนี่แดงแน่นอนลูกออกมาส่งนี่เนาะครับเนาะ วันนี้พามาเบิ่งตัวที่สอง มาเบิ่งแม่ใกล้ๆนี่ครับนี่ตัวที่สองแม่บักใหญ่เลยครับวันนี้ สีแดงนะครับแดงใจวายเลยเด้พี่น้อง เขา โค้งๆงอๆจักหน่อยลูก
ลูกที่3ในท้องครับ
ที่สามในท้องตัวนี้ก็มาเถื่อนเนาะ
มันแท้ครับรับประกันท้องครับ
ไอ้วันนี้ท้องก็พ่อเลยครับ
KF31 ครับ
นี่ครับตัวนี้ KF31 นะครับท้องในท้อง มาเบิ่งหัวทับ วันที่26เดือน8 64เนาะ
ครับ
เดือนน้ำเผากับเดือน11 12สิเข้า12แล้วล่ะ มื้ออื่นนี่เนาะ
ครับผม
มื้ออื่น12 8 9 10 11 12 4 5 เดือนพี่น้องตัวนี้ KF31 ครับ มีใบมีเบอร์ กำหนดคลอดกับ18ปี65ครับเดือน6 18เดือน6ปี65ครับกำหนดคลอดเนาะ นี่ครับแม่นี่ ผู้น้องที่มัก โค้งสร้างใหญ่เด้อครับบัดนี้
154ครับ
ความสูงละหาสีแข้งขาใหญ่ตัวนี้เนาะ ขาใหญ่เล็บดี ขอบหูดำขอบตาดำกินหนาดีตัวนี้ บ่เงยซบเงยปากเลยเพิ่นครับโอ้ดำ เบิ่งเล็บเด้อครับง่วยใหญ่นี่เล็บนี่ครับนี่นมดี เอาเครื่องเพชรดำล่ามนะครับก็หางใหญ่ ลำหางตรง ไฟหางหอดเล็บหน่อยพอดีพอดีครับนี่ นมชัดเจน นี่ครับพี่น้องไปรุ่นเอาเด้อครับนี่ KF31 นี่บ่ฮู้ว่าสิเป็นตัวแม่ตัวผู้ครับในท้องนี่แต่ว่าติดแทนแน่นอนครับ รับประกันท้องคือกันตัวนี้เนาะ
ครับผม
อันนี้ทับไอ้ ง้อกระโยนตำบลเท่านี้เนาะตัวนี้เนาะทับอยู่นี่เลยครับนี่
แม่นครับ ทับอยู่นี่เลยครับผม
ทับอยู่นี่เลยเด้อพี่น้องโอ้โหครับพี่น้อง ใหญ่สูง หลายคนหลายท่านมองหาว่า เอาไปเป็นแม่พันธุ์แม่บอกครับนี่ได้ครับแม่นี่ได้เลยครับนี่ นี่ครับเพิ่นสิมีตำหนิอยู่หูแหวงน้อยๆครับนี่เนาะ
ครับ
นี่มีตำหนิอยู่หูแหวงนิดเดียวครับนี่หน้านี่นุ่นจูโก้ครับ หน้าแดงจึงครึ่งเลยตัวนี้เนาะ เงาหนา อ่างเสได็ลึงเงาหลาเด้พี่น้องเงา เรียบดีเรียบดีเอาราคาอยู่ที่เท่าไหร่ก็ครับเนี่ย
69ครับ
69,000ครับครับ 69,000ใส่ได้ใส่ได้เนาะ สำหรับผู้ที่อยากได้เป็นแม่พันธุ์ครับ69,000รอลุ้นเอาเลยตัวแม่ตัวผู้ในทอง เอามาเบิ้งครับบัดนี้ แม่ลูก ลูกเพศผู้เด้อครับบัดนี้พูนแม่ก็สูง ลูกก็รอครับลูกประเภทสายหูเด้อพี่น้องเด้อพุ่นอ่ะ โอ้ผู้มักสายนี้นะครับยางรอเด้อเพิ่นพุ่นอ่ะพุ่นอ่ะ ท่าทางเพิ่นน่ะเขาท่าไว้พุ่นอ่ะโอ้ แม่ก็กระทบมาอยู่เนาะ
ครับผม
ลูกนี่ลูกตัวนี้ลูกพ่อใดเนาะ
นี่ครับ
โอ้ตัวนี้ลูกคิงแดงครับนี่ คิงแดง789พะนะ คุณป่าฟาร์มครับ เพิ่นได้จักเดือนแล้วหน่อยเนาะ คลอดวันที่2 สิงหา 64ไรมาโหลดมื้อนี้สิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวา
มันบ่ตรงครับตรงออกวันที่15ครับ
โอ้สิงหาแต่ออกสิงหาอยู่
แม่นที่ว่าสิงหาครับ
ถือว่าตรงครับ สิงหากันยาตุลาพฤศจิกา4 เดือนนี่บ่
แม่นครับ
4 เดือนสิเข้านี่เด้อก็แสดงว่างูน้อยอยู่เนาะ
ครับผม
งูน้อยอยู่เด้อครับตัวนี้บัดนี้แม่ลูกแม่เพิ่นทับไป
แม่ทับซีไว้เลยครับ
บัดนี้แม่ทับสิไว้เขาเบิ่งใบทับนะครับ โอ้ทับพอดังเลยครับบัดนี้ ลูกตัวนี้ก็พอดีเนาะ
ครับ
ในท้องแห้งคักพี่น้องมักเด้อครับตัวเนี้ยเจ้ามดเอ็ก ทับวันที่13 เดือน 10 64ครับ10 11พันเดือนกว่าๆเนาะ
ครับผม
กำหนดคลอดวันที่25 เดือน 7 65ครับเอาพี่น้อง ก่อนลงหน้าก่อนวันเขาเดี๋ยวเบิ่ง เดี๋ยวย่นโฉมลูกสาวลูกชายเหรอ ลูกชายลูกสาวก็เบิ่งเอาเนาะ
ครับผม
โอ้ใหญ่ตัวนี้ใหญ่เนาะ ไม่
160พุ่นแล้วครับ
160ขึ้นใหญ่ครับพี่เนาะ บัดนี้แม่ลูกกับได้ทองอีกเปิดราคาไว้เท่าไหร่ครับ
86ครับ
ตัวนี้ 86,000ได้พี่น้องโอ้โหเบิ่งเขา ใหญ่สูง หายบ่หายเด้อเนาะ
บ่ครับจับได้เลยครับ จับได้เลยครับ
โอ้ โอ้งัวใหญ่สิบ่หายตัวนี้แม่
จับได้บายได้เลยครับ
โอ
คุณเชื่องดีครับ
้เบิ่ง ไม่นมลูกกินนมอยู่เลยเนาะ
ลูกกินนมอยู่ครับ
เบิ
บายได้สบายครั่บ
งไอ้เล็บด้วยครับพี่น้อง
คุ้นๆครับเลยครับ
การจิกพื้นการยืนพื้นดีครับนี่เล็บดีเรื่องเงาอาดลาดครับเครื่องเพชรดำปีเลยล่ามเลิกโอ้160กว่า
แม่นครับลองเรียบกว่าแล้วครับ คุณดีครับ
ลูกตัวใดก่อนในท้องนี่
ลูกตัวที่3ครับผม
ลูกตัวที่3ซีไว้เด้อครับบาทเดี๋ยวเอาพี่น้อง ม่านซีไว้ครับนี่มาเบิ่งกันน้ำคู่ต้นนี่ นี่
คุณดีครับ
คุณดีซ้ำไหมงวใหญ่ไหมเบิ่ง ลูก3 อันนี้ลูกตัวที่2เพิ่นเนาะ
ครับผม ครับผม
สายหูพี่น้องสายหูรูปรอเติบอยู่ได้ตัวนี้เนาะ4 เดือนเนาะ
ครับผม
คุณน่ะน่ารอเติบเอาราคาอยู่ที่เท่าไหร่ก่อน
86ครับ
86,000พี่น้อง86,000มื้อนี้สีบ่แจ่มปานใด
ครับแดดบ่ออก
เนื่องจากว่าบทลม หนาว คล้ายๆคือฝนสิตกแต่ว่า หัวตะลมมือแรกนี่แหละพี่น้องนี่ แต่เก่าก็เคยมันจังสุดปี4-5 ปีขึ้นหลังกำลังเกี่ยวเขา <laughs> ท่านว่านี่กำลังเกี่ยวเขาเนาะอ่ะบัดนี้เป็นบังคมต่อไปเด้อเนาะ
ครับ
เอามาเบิ่งแม่ลูกเด้อครับบัดนี้ บัดนี้ลูกไทยแม่ไทยล่ะบัดนี้เนาะ
ครับลูกเนื้อหนังดี
เอาหลายคนถามหาว่ามีแม่ไทยลูกไทยบ่เอาพอแล้วครับบัดนี้ แม่นี่ส่งลูกดีเติบครับนี่ เป็นงวดที่ส่งลูกเข่าทา ปานบามันเพื่อลูกเพิ่นเนาะเนื้อหนังแขนโจโก้
ลูกสาว
นี่ครับแม่เพิ่นก็ติด ดำได้พุ่นน่ะ
ติดโบสถ์หมดเลยครับ
เออพุ่นน่ะหน้าขาดำขอบหูหน้าขาขอบตา นมดี บัดนี้ แม่กับลูกนี่ ราคาอยู่เท่าไหร่ครับ
35,500ครับ
35,500ท่านทับไปแม่มัน
บ่แน่ใจครับอาจสิมีแน่เพิ่นเหลี่ยมครับ
อาจสิติด อาจสิติดเนาะ
น้ำนมดีคักเลยครับนมหน่อยๆนี่
เขาทาง <laughs> จังสี่เลี้ยงดีเลี้ยงง่ายได้ไหมน้องนั่นนี่ปล่อยลงทงสิเลยนี่บ่ผูกฮอดเสียกแม่นี่แม่ <laughs> บ่ผูกฮอดเสียกได้ครับนี่ เนี่ยไปจักสีหาโค้มเลยเนาะ
ครับผม
ปล่อยลงทงหน้านี่ แต่พ่อช่วงนั้น เฮาลงหน้าวานเขาบ่ขาย
ครับ
โอ้แขนดีเด้อ
แขนดีครับ
บ่จ้อยเลยเนาะเบิ่ง
บัวครับ
แขนทั้งเมียทั้งลูกนะ30,000เท่าไหร่ก่อน
35,500ครับ
35,500อ้าวพี่น้องอยากได้งัวไทยไปเลี้ยงเด้อบาดเนี่ยอยู่นี่ครับอยู่นี่มี
ไปแล้ว
เทิงแม่ม่านเทิงแม่ลูกเด้ออยู่นี่งัวไทยเนาะ
ครับผม
อ่ะครับพี่น้องมื้อนี้พาเบิ่ง มักราคาใดมักตัวใดครับมักงัวไทยมักงัว ติดหู ติดบามันมีครับ มีครับมื้อนี้มาเบิ่งเอาพี่น้องเนาะ ตัวท้องก็มีใบรับประกันบางจางงามพุ่นล่ะครับนี่ทั้งสี่บามัน
ไปแล้ว
สี่ไว้โอ้คือสีใหญ่เนาะลูกออกมาไหม
ครับง่ายคักแล้วครับนี่
แต่แม่ก็160เลยไหมสี่ไว้คือสีอูรัวคักแท้นี่มั้ย ปีหน้าลงหน้า ได้ขาย ลูกเลยปีนี้หน้าลงนวลได้เขายาวจักหน่อยเนาะ
ครับ
เป็นงวดที่เขาไว้จักหน่อย
เขามักเขา
ตัวนี้ใหญ่กว่าหมู่เด้อครับตัวนี้ใหญ่อีหลีตัวนี้160อ่ะมักตัวไหนทักมาครับ
ไทยเล่น้ำกันเลยครับ
ไปเบิ่งเล่จักหน่อยเนาะค่ะมีโพสอยากได้เล่เนาะครับเนาะ นี่บรรยากาศบ้านเพิ่นเนาะครับเนาะบ้านหนองคูล่อง พูนครับหมูงัวไทยปล่อยลงทงหน้าสิอะไรพี่น้องนี่ปล่อยลงทงหน้าไปเบิ่งเล่ครับเบิ่งเล่นี่ครับเล่ ชาเล่สีไหมครับ เป็นงัวแม่ ลูกตัวนี้เนาะ
แม่ลูกครับ
ลูกตัวขาวอยู่พูนครับ บัดนี้เล่ตัวนี้ปล่อยไว้เท่าไหร่ครับราคา
เป็นของแม่ลูกครับเป็นแม่ลูกท้องครับ
ปล่ อยทั้งแม่ลูกเลยติ
แม่นครับ
ในท้องทับไป
ทับนี่ครับไม่ท้อง
โอ้ในท้องทับไปแล้วบัดนี้
ทับบีบมาเตอร์ครับ
ถ้าโอ้ทับบีดมาสเตอร์ไว้นะครับเนาะ นี่ครับนี่ใบทับเพิ่นเนาะ
นี่ลูกเพิ่นนะผมอะไร
วันที่ 26ที่ทับนี่เห็นบ่
ครับ
วันที่26เวลา 8 นาฬิกา เดือนตุลาคม
นี่ลูกสาวเพิ่น
อ่ะพี่น้อง มีใบนี่ใบแบบนี้เด้อครับนี่เพิ่นนี่ทับใบแบบนี้ มีใบยืนยันว่าทับแท้แน่นอนครับนี่
หลอดก็มีครับ
ทับเจ้าบีดมาสเตอร์ใส่รูปเพิ่นนะ
มันมีลูกครับ
โอ้นี่หลอดอ่ะ
ครับผม
แต่รูปบ่มีให้เบิ่งเนาะ
ครับผมเป็นน้ำเชื่อซื้อมาจากฟาร์มครับ
โอ้นำเชื่อซื้อมาทับแต่ว่ามีรหัสมีหยังเรียบร้อยเนาะ
ครับผม
มีใบมีหลอดครับมีใบยืนยันนี่
มีลูกสาวครับ
อันนี้ลูกสาวบ่โอ้อ้วนตุลูแถวนี้ไหม ขน หนาแท้ ป้าดตาหักแท้นี่ไหมโอ้บรรทายใหญ่เนาะ
มันท่าไงครับ
บรรทายใหญ่ครับป้าด จักเดือนครับตัวนี้
ตัวนี้7 เดือนครับแม่ท้องได้6 เดือน
7 เดือนอันพ่อเพิ่นลูกพ่อใด
นี่ครับ
โอ้มาเบิ่งพ่อเพิ่นตัวนี้นี่ครับนี่ เบิลบิ๊ก007เนาะนี่
ครับผม
ดับเบิลบิ๊ก007จากวิไลฟาร์มครับ ปานคิงข้องแท้กลมลงสิไหมตัวนี้เนาะ แต่ว่าคือพอดีเนาะตัวนี้เนาะ
คือพอครับได้เลือดพอหลาย
เนี่ย เบิ่งได้พี่น้องนี่เบิ่งได้นี่ สีกับขนคือกันเลยไหมนั่น เนี่ยเบิ่งครับเนี่ย โอ้คือพอแท้ตัวนี้เนาะ
คือพอครับเลือดสูงครับนี่
โอ้เลือดมาสูง ปากแดง
เล็บกระแดงครับ
เล็บกระแดงหูตากระแดง เอาเลือดมาดีตัวครับเอาพี่น้องสายเล่ด้วยครับ เลือดสูงจัด คือพอครับเนาะ
คือพอครับ
แม่ลูกนี่ว่าเท่าไรก็แม่ลูก
85ครับ
85,000นี่แม่พี่น้อง
แม่ท้อง6 เดือนครับ
แม่กับท้อง6 เดือนกับบีดมาเตอร์เนาะ
ครับผม
ว่าแต่ไปรุ่นเนาะว่า <coughs> บีดมาเตอร์กับไอ้
เล่
กับเล่ผสมกันมันสิออกมาทรงใด
ครับผม
มันสิคือบามันบ่
ครับ
แต่ว่ามันก็คล้ายๆกันเนาะ
แล้วลูกเพิ่นนี่งามครับน้ำนมดีครับนี่
เนาะ ผมว่าลูกนี่เป็นตาเล่นเป็นตามัก แม่กับทับไปพร้อมเนี่ย
ครับ
พี่น้องที่มักสายนี้นะครับสายเล่สายบีดสาย นี่แหละเนาะ
ครับ สายงัวเนื้องัวขุนครับ
สายงัวเนื้อเคลื่อนเนื้อแทรกเนาะ
น่าแสกมันครับ
พวกนี้งัวเนื้อแทรกครับราคาดีเนื้อนี่โอ้เฮาบ่ได้กินหรอกครับ นี่ <laughs> มันแพงโพด <laughs> พี่น้องพาเบิ่งมื้อนี้คู่ต้น
เฮ็ดเขาเรียบร้อยครับนี่
แต่งเรียบร้อยติ
แต่งเขาเรียกให้เรียบร้อยแล้วเขาลุ้นแล้วครับ
มักราคาใดชอบใจตัวใดชอบตัวใดครับ โทรมาติดต่อคู่ต้นเหลืออีกตัวครับ
อีกตัวหนึ่งครับแม่ม่านครับ
อ๋อบัดนี้เบิ่งแม่ม่านเด้อครับบัดนี้ เอาครับบัดนี้มาเบิ่งกันแม่สุดท้ายสุดยอดแห่งความ งาม งามทั้งตัวงามทั้งราคาครับทาง อ่างเลิก น้ำใต้น้ำลางเง่าอาดหลาดพี่น้องตัวนี้ บามันหลายครับตัวนี้บามันหลาย ขอบตาดำขอบหูดำหน้าขาดำครับตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับเปิดไป
ตัวนี้เปิดไว้70,000ครับ
70,000ทองกับพ่อใดเนาะ
ท้องสิเขา7 เดือนแล้วครับ
อ้าวบานี้ พ่อพันดังครับนี่ หลายคนหลายท่านอยากได้นี่ครับนี่ หมดเอกด้วยครับในทอง แล้วเบิ่งมือทับครับ18 เดือน5
เพิ่นเขียนผิดอันมือทับพ่อสอไหม
พศเขียนผิดเนาะ
ครับ
มันต้อง64บ่
แม่นครับ
ครับนี่มันเขียนพศผิดด้วยครับนี่ มันเดือน5 6 6 6 4ครับมือทับนะครับกำหนดคลอดไอ เดือน3ปี65ครับนี่ครับ4 0 6ครับ พอพันธุ์ที่หลายคนอยากได้ ท้องมันลั่นได้เนาะ
ท้องรันแล้วครับ
ลั่นได้พี่น้องนี่
หนาดีแห้งครับ
ตัวนี้ เป็นงัวโพนดี อ่างดีพี่ผู้เฒ่าว่าว่างัวทองสร้างเนาะ งัวทองสร้างให้ลูกดีกินหญ้าเก่งเลี้ยงลูกง่ายเด้เพิ่นว่านี่ ลูกออกมานี่คันแม่นซีใบคันแม่นเป็นตัวแม่เนาะอูรัวนี่โอ้คักเลยนี่ ส่งมันก็ได้ส่งแม่เด้เนาะ
ครับผม
พอแม่มันเริ่มอูรัวได้นี่ แต่เป็นสาวเพิ่นยังงามเติบอยู่เนาะ
งามครับ
ลูกตัวใดในท้องเนาะ
ลูกตัวที่สี่แล้วครับ
โอ้ที่สี่แม่นอยู่ครับนี่1
แม่นครับ
2 3 4กันพุ่นนะเขาเพิ่น
ครับ
ขอบหูดำขอบตาดำครับตัวนี้
วันท้ายดีครับ
นิสัยดีคือเก่าเนาะ มักตานิสัยบ่มีงัว ฟึดงัวฟัดล่ะครับนี่โอ้เครื่องเพศดำเลิกตัวนี้แม่ น่ะดำล่ามเลยว่าเครื่องเพศแม่โอ้พี่น้องจริงเคยว่าจิ้มสามสั้นเนาะ นี่พี่น้องงัวเพิ่นว่าจิ้มสามสั้นพะนะ นมดี เล็บดี ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
70ครับ
70พี่น้อง
ท้อง
เปิดไว้70อ่ะ
ซ่อนเขา7 เดือนครับ
ท้อง7 เดือนโอ้ไก่ขอดเอาพี่น้องมากครับมักตัวใดครับพามาเบิ่งนี่มักตัวใดก็ทักมาหาคุณต้นเด้อพี่น้องเด้อหรืออยากมาจับมาบายมารวมมาเข้ามาเบิ่งเอาก็มาได้ตามที่อยู่ผมแจ้งมาข้างต้นเนาะครับเนาะ สุดท้ายท้ายสุดนี่คุณต้นฝากหยังพี่น้องครับบ่
ครับกสิมีงัวเขาตลอดครับต่อไปครับถ้าเกิดว่ามากก็คือมาเบิ่งอยู่ฟาร์มได้เลยครับแล้วก็ถ้ามักตัวใดก็โทรมาติดต่อหรือสอบถามได้ครับผม ครับ
กะสีพยายามหา
ครับก็สิพยายามหามาให้เบิ่งเรื่อยๆครับ
งามๆดีมาฝากเพิ่นเนาะ
แม่นครับ
เพราะว่าอันนี้ก็มือใหม่ๆอยู่ได้อพี่น้อง
แม่นครับ <laughs>
ก็ฝาก FC พี่น้องทุกคนนะครับพยายามถึงว่าไปเลี้ยงครับก็ลองมา นั่นเบิ่งกำลังสิเริ่มเฮ็ดเนาะ
ครับผม
แต่ว่า ก็มี ไม่เบิ่งหลายอยู่ในวันนี้เนาะ
ครับผม
บ่ผิดหวังดอกพี่น้องเนาะ
ครับ
เอาครับสุดท้ายท้ายสุดขอบคุณพี่น้องทุกสู่ทุกคนนะครับเนาะ ขอให้ท่านใดที่เขามาเบิ่งคลิปนั้นทั่วครับขอให้รอๆสวยๆรวยๆเงินทองเหลือแสนถุงนะพี่น้องเนาะครับมื้อนี้ผมมานั่งทั่วครับต้นฟ้า ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ